โอ๊ย คัน คันจังเลย ท่านแม่ ท่านอย่าขวางข้า ข้าทรมานมากเลย โอ๊ย คัน คัน อินจือ เกิดอะไรขึ้นกับเจ้า ช่วยด้วย รีบไปตามท่านหมอโจมาเร็วเข้า1 ชั่วโมงต่อมา ท่านหมอโจ ลูกข้าเป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ เหมือนจะถูกแมลงพิษกัดเข้า ทายาสักหน่อยก็หายแล้ว ไม่มีปัญหาอะไรร้ายแรง ไม่ใช่แมลงพิษสักหน่อย เมื่อกี้ไอ้เจ้าใบ้มันข่วนโดนมือข้า ต้องเป็นมันทำร้ายข้าแน่นอนขอรับ พูดจาเหลวไหล หากอาเจ๋อมีความสามารถขนาดนั้นจะอยู่เป็นม้าให้เจ้าขี่ทำไม อินจือ เจ้าแอบไปวิ่งเล่นที่ภูเขาจี่เย้าอีกแล้วใช่หรือไม่ ถูกแมลงพิษกัดเข้าแล้วยังจะไปโทษผู้อื่นอีก ท่านปู่ ไม่ใช่นะขอรับ ไม่ใช่ เป่าเอ๋อ มานี่ ท่านหมอโจ ท่านช่วยตรวจร่างกายให้เป่าเอ๋อด้วย เมื่อกี้หล่อนเพิ่งลงไปในน้ำเพิ่งช่วยเหลือคนมา ข้ากลัวว่านางจะไม่สบาย ท่านแม่ ข้าสบายดีเจ้าค่ะ ไม่ได้เจ็บป่วยตรงไหน ท่านหมอโจ รบกวนท่านช่วยดูอาการให้อาเจ๋อด้วยนะเจ้าคะ เขาเป็นไข้ตัวร้อนมากเลยเจ้าค่ะ บาดแผลภายนอกของเด็กหนุ่มนี่ไม่ได้ร้ายแรงอะไร เดี๋ยวข้าจะจัดยาลดไข้และยาขี้ผึ้งเอาไว้ทาจำนวนหนึ่งให้นะ แต่ว่า แต่ว่าอะไรหรือเจ้าคะท่านหมอโจ โปรดชี้แจงด้วยเจ้าค่ะ เขามีโรคแปลกประหลาด ซึ่งทำให้ร่างกายอ่อนแอเป็นอย่างมาก หากเป็นเช่นนี้ต่อไป เกรงว่าคงจะอยู่ได้ไม่อีกกี่ปี โรคเก่า จะว่าไปตอนที่เจ้าของร่างเดิมเก็บอาเจ๋อมา เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่แล้ว อีกทั้งบนร่างกายยังแขวนป้ายไม้ที่แกะสลักตัวอักษร ซึ่งไม่ค่อยได้พบเห็นมากนัก ดูเหมือนว่าตัวตนที่แท้จริงของอาเจ๋อจะไม่ธรรมดาอย่างที่คิด ท่านหมอโจ อาการป่วยของอาเจ๋อ ท่านมีวิธีรักษาหรือไม่เจ้าคะ และโรคนี้เกินความสามารถของข้า สามารถทำได้เพียงแค่ใช้ยาสมุนไพรจำนวนมากเพื่อบำรุงร่างกายให้ได้มากที่สุดเท่านั้น แต่ยาที่ดีล้วนมีราคาแพง เงิน ถ้าเรามีเงินก็คงจะดี ข้าทราบแล้วเจ้าค่ะ ขอบพระคุณมากนะเจ้าคะท่านหมอโจ ถ้าอย่างนั้นข้าขอตัวก่อนนะ อาเจ๋อ เจ้าวางใจได้เลย หนี้ที่ฝูชีเป่าคนเดิมค้างเจ้า ข้าจะทยอยใช้คืนให้เอง อาการป่วยของเจ้า ข้าจะต้องหาวิธีรักษาให้ได้ ฝูชีเป่าคนเดิม หมายความว่าอย่างไร
ทุกคนคือตอนนี้แอดลดการตัดต่อในคลิปแล้วมันมีเวลามากขึ้น แอดเลยอยากจะทำอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเอาเรื่องอะไร เลยอยากให้ผู้ติดตามที่น่ารักทั้งหลายมาช่วยกันเลือก เรื่องที่1ให้ตายข้าก็ไม่เป็นอาจารย์ เรื่องนี้จะเป็นออกแนววายค่ะ ส่วนเรื่องที่2ของโลกเสียนด้วยพลังกล้ามจะเป็นแนวต่างโลก แล้วก็เป็นแนวต่อสู้ด้วย เรื่องที่3แผนประจำวันของศิษย์ ล่อลวงอาจารย์ เรื่องนี้จะเป็นศิษย์กับอาจารย์แนวนั้นแหละค่ะ ทุกคนก็น่าจะรู้อยากจะให้ทุกคนช่วยเลือก1ใน3เรื่องนี้ให้เป็นเรื่องต่อไปที่แอดจะพากย์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ